ตั้งจะว่าเมียมีต้อง องโป่งเออหักแหวะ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  พ่อบ้านนี่ก็มองในใจละอ๋อยมันกินตามมาเตดมาเนาะ มันโค่นต้องมัน อืม แม่มึงจะกินอย่างพ้อง เพราะว่าเลียดลมมันผิดปกติบอกกะ อันเข้าไปว่าเป็นในมานกวานจ้างบรรลุใจมันก็เอ็กใส่กันแก้วหูไปจะจะล้วคุณ หัวก็อดเอาติ๊กติ๊ก แม่ น้ำนั่นนะถ้าไอ้ปีมาคำอีน้องบ่ต้องตักเนอะอีน้องก็จะอยู่บ้านเจ็ดเฮียนเอา พักผ่อนตอนสบายก็พบกันกินไอ้ปีมาถึง ไอ้ปีก็จะเนี่ยเอาอีน้องบ่ต้องห่วงเนอะ หากินสู้สุนบุญห้วยไม่อยู่ใดดอยใดพักไม่ใส่ตอกปืนผาหน้าไม่ตึงแบกตึงหาม หากินมาเลี้ยงเมียก็ยังมาแนมเจเตียเพียไปให้ลูกกันในต้องในไส้ นี่คือพ่อ อันเขาอย่าไปว่าพ่อกับแม่นี่เทียมรัศมีกันอย่ามาว่านักกว่าแม่ แล้วก็เป็นปัจจัยที่ขาดบ่ได้ เหมือนกับฟ้ากับน้ำเหมือนกับฟ้ากับแผ่นพิภพมันขาดกันบ่ได้มันต้องเต่ากัน ถ้าฝนตกถ้านับได้ว่าสายฝน ที่ล่วงหล่นลงสู่ปฐพีมีเพียงไหน ฝนที่ตกมาที่ทำให้เราได้ฉ่ำใจ ถ้าหากนับได้ก็รู้หนอคุณพ่อตน ถ้าหากนับไม่ได้รู้ไหมว่า ลูกเกิดมาร่างกายผ่านหลายฝน กี่ร้อนหนาวพ่อรู้ดีครามีจน ใครเป็นคนค้ำประคองปกป้องเรา แม้คนอื่นประนามหยามว่าลูกชั่วเอาตัวป้อง เป็นโพทองลูกไหวไม่อิจฉา ลูกเจ็บช้ำคราใดให้น้ำตา พ่อก็มาเป็นน้ำคำนำปลอบโยน ลูกบดิบดีตำรวจเขาว่าเขาจับยับ ตะลังขังขอกปล่อยออกพ่อก็บอกเคยเหยียบย่ำซ้ำเติมจำมันเตอะลูกเอ๋ยคนเฮามันล่มได้มันก็ลุกได้ ลูกพ่อบตายเหียพ่อบจิละลูก ไอ้น้องก็ได้ไอ้ปีก็ดีตั้งใจห่ำใจเฮียนเนอะลูกเนอะ แม่ซ้ำให้ ตุกนักแหม งานละเอียดอ่อน ไปกูอย่างปันอัน ต้องดูที่รับปีนอนหมอนมุ้งป้อนข้าวน้ำจ้ำป่า ลูกมาเกาแล้วเขาเลี้ยงหมาเขาไปกินนี้ข้าวโอดข้าวออดเป็นกระป๋องตัวน่องตัวขา เอามาผสมน้ำห้อนลวกกันแล้วก็กลายเป็นข้าวบะเล่บะแหล่ เจ้าหมูเฮานี่ก็เข้ามากอกบุญกันนะ เอาซุกปากอย่า เอาเคี้ยวเขาเกี้ยว บด มือกับเอาจ้อนเขาขูดเอากล้วย กล้วยกระซุกย่ำมันแหนมอยู่ในถ้วยข้าวม่ำ ขายเขาลงใส่กล้วยเอามากอกเขาเน้น อาจจะไปเธอเปิดเอาน้ำเขาแต้วแหลวมันแหละแต่จ้า เขาหันเขาไข่หักกุ้ง เปิ้นก็เลี้ยงหังเปิ้นมันไม่จะสเล็กสหน่อย โจ้ให้ลูกรับลูกบรับ เนี่ยจะได้ให้ลูกรับลูกรับเขากูก็จะได้ไปตักน้ำมาใส่องค์ใส่ไห เออกูยังมันตุกมันใจมันอย่างนั้นมันน้ำใหญ่มันใจลูกเฮ้ย เออเออให้ลูกรับติ๊กติ๊กโจ้ให้ลูกรับรับอย่าลูกนะอีแม่อย่าได้ตักน้ำตำเขาอย่าได้นึ่งเขาอย่าก็พบเครื่องกินป่อลูกตรงลูกนะ ปากเป็นระบำเพลงสอให้ลูกรับ สามสิบสองควรเจ้า อย่าไปอยู่ยังน้ำก็ไป เป็นเปลี่ยนปูเปลี่ยนปลา สามสิบสองควรเจ้า อย่าไปอยู่ ยังน้ำก็เป็นเปลี่ยนเขา เออเออจุลูกหลับ สามสิบสองควรเจ้า อย่าไปอยู่ที่ตาจ้างให้น้ำตกตาด ไหล ไหล น้ำตกดาดไหลดังตาละลิงติงตอง ติงนองนองติงนองติงนองติงนองนองติงนองติงนองติงติงตอง ดังสารบาดใจสารในเพลงสา จากก็มาจากกับด้วย เสียงปี นั้นก็มานำอยู่ทุกที เหล่านอคน งาม บางเตียบก็ว่าสปะสเปดห้องเอาเนี่ยจะได้สันได้อย่างลูกรับ นอนเสียเถิดลูกนอน ลูกอย่าอ่อนอาย ตุ๊กแก ตัวลายมันไม่จะมา กินตับ ย ต๋าผ่อในอู่หลับต๋าปุ๋ย ขะใจ๋เอาผ้าถ่องแป้งปกปากอู่ กั๋วยุงมันจะมาขบลูกน้อย ดึงใส่อู่แล้วก็ขะใจ๋เอาคุไปตักน้ำในบ่อ มันบ่จิมีปลาปลาซั่วๆ แซ่ๆ จะนี่ ดึงแม่กนโทงแอดแอดแอด ดึงแฮงก็แม่กนโทงจะหักฟาดหัวต๋าย ดึงก้อยก็นานได้ กั๋วอู่ลูกอย่ายั้ง อย่าอาขาเร็วก็กั๋วคุถูกเอ็นต้อย อย่าคาอาขาจ้อมก็นานเถิงเฮียน นี่คือแม่